กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft ของเรา อี พี ที่ เท่าไหร่วะเจ็ดแล้วมั้งเออ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผมก็ เราได้เพิ่ม หมวกเฮ้ยเพิ่มเสื้อเกราะกับกางเกงไปแต่เหล็กเรายังเหลือค้าไปเลยดีกว่านะครับผม หมวกกับรองเท้า เออมันใช้ไม่ได้เยอะอยู่แล้วเออ นี่ก็ถอนให้ก่อนฮะ นี่เขายุคเหล็กแบบเต็มตัวแล้วแล้วต้องการโล่เออกูต้องการโล่ต้องการโล่ นี่ได้โล่มาแล้วครับผม โอเคเก็บไป อันนี้มา ใช้ไงวะ ต้องกดย่อด้วย เออมันคลิกขวากันไม่ได้เลยโอ้โห โอเคก็ถือว่าดีไป มีอะไรป้องกันตัวนะครับผมโอเคครับผม part นี้เราจะไปหาลงเหมืองแบบจริงจังเลยนะครับผมไม่ใช่ part ที่แล้วที่ ไม่ได้ลงแล้วก็ไม่ได้ตี <laughs> ไม่ไม่ได้อะไรเลยนะผมโอเคเราก็จะเริ่มการ เดินทางหาเหมืองเลยนะครับ ดอกไม้เยอะจัง ไม่ชอบเลย มันเยอะเกินไป ไปตรงสวนกุหลาบนั่นดิ เออพวกต้นดอกกุหลาบนั่นน่ะ แมม ตุ๊ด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 มีเหมืองไหมครับ โอ้ตรงนี้ติดน้ำ ปรับมุมมองก็เร็วขึ้นเลยครับผม ก็ถือว่าดีนะลื่นตาขึ้นเยอะเลยดีกว่าเดิมกดวิ่งนะมันช้าอันนี้ก็ปรับมุมมองแล้วก็ มันดีขึ้นแบบ ผมชอบเลยอ่ะเอ้ยตรงนี้มีลาวาว่ะ มีโอกาสที่เราจะได้ไปอ่า นรกกันแล้วนะครับผม ตอนนี้หาเหมืองลงก่อนละเจ็ด อี พี แล้วผมยังไม่ได้ลงเหมืองอ่ะเหลือจะเชื่อ ปกติผมได้ต้องได้ลงแล้วนะ ไม่มีหน่อยเหรอ เฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมี เหมือนจะมี นี่ไง พี่บ่าวเออ มาแล้วพี่บ่าวเออ ได้ลงแล้ว อู้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย โว้ โว้ ว้าว ตีไม่ถึง แม่งหงุดหงิดกับการตั้งโล่มากฮะ ตั้งโล่ได้แบบ หงุดหงิดอ่ะมันน่าหงุดหงิดอ่ะ มันต้องโย่มันต้องย่ออ่ะมันกดคลิกขวาไม่ได้อ่ะ อืมแย่ว่ะโอ้ก้อนเนี้ย แล้วคือกดตีโลโลนะมันกว่าขึ้นมากันอ่ะโอ้โห แย่ตั้งแต่ถือของมือขวาไว้นะนะ เออ bedrock ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ <laughs> อยากกลับไปเล่นจาว่าผมอยากกลับไปเล่นจาว่ามากตอนนี้ผมคิดถึงจาว่ามาก เกี่ยวกว่าจะระเบิดไอ้สัตว์ โอเคอู้ชั้นหินแข็งเลยเหรอทำไมแร่มัน drop เยอะจังเลยไม่ได้ปรับนะผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ไม่ได้ปรับอัตราการเกิดของแร่ด้วยทำไมมันเยอะแปลกๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีอู้หินแข็งยังวะ มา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  อ่า ได้กดเหล็ก ได้ redstone มาแล้วนะครับผมว้าว สุดยอดไปเลยดีใจสุดๆ redstone เฮ้ย ได้ lapis มาแล้ว lapis lapis เมื่อกี้เหมือนเห็นเหล็กอยู่แถวนี้ทำไม หรือกูตาฝาดวะ กูน่าจะตาฝาดแล้วมั้ง นี่ทอง ทำนี่ creeper เยอะจังอ่ะ สวัสดีพี่เบาเออ พี่เบา สวัสดีครับ ตุ้มโอ้ ไอสัตว์แรงจังเอ้า เฮียเกือบตาย ไอ้บ้า เกือบไปหวันแล้วเมื่อกี้ ต่อบล็อกต่อบล็อกก่อน ปุ๊บ มีเหล็กอยู่ด้านบนด้วยเห็นแบบเหล็กหรือทองวะ โอ้ทองหมดเลยนี่วะ ทองหมดเลยนี่วะ มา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  give me give me give me my gold ส่งมาทองของฉัน เสียงอะไรวะ ซอมบี้น้ำอะ เอาหายไปไหน ชิบมึงหายเร็วจังวะ ไม่น่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย อยู่ๆก็หายตัวฮะ โย โยกูอยู่นี่ เอ้า เหี้ย ซอมบี้ ไม่มีสมอง <laughs> กูตีมันไปสองทีแล้วมันยังไม่มาตีกูอ่ะสวัสดีครับ จ้ะสวัสดีจ้ะ นี่มันตันแหละ โย่ว่าไง my friend คิดถึงจาว่าอย่างเลยถ้าคงจะบอกนะทำมีแค่นี้ โอ้ เสียเวลากู นึกว่าถ้ำจะใหญ่ แม่มเอ้ย เสียเวลากูชี้หาเลย จะมืดแล้วด้วยเนี่ย โดดโดดยอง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  ฮึบฮึบ monster มันโหดซะด้วยสิ แต่ก็โง่อยู่อะ monster อะ <laughs> อืม monster ก็โง่อยู่ฮะ มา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 หมูเด้งหมูเด้ง ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยนะอืม ขี้เกียจตีมังกรแล้วเดี๋ยวจบ part ภายใน part เก้า ให้เท่ากับพวก Call of Duty ป่ะ คือมันแบบ ทุกคนก็น่าจะเห็นแบบเดิมๆมาเยอะแล้ว เออตีมังกรตีมังกร ผมไม่ใช่สาย speedrun ไม่ใช่สายพวกแบบ นั้นด้วยอ่ะไหนลองกัดดิเอ้ยกูกัดได้แล้วครั้งแรก เนี่ยมัน <laughs> มันช้าเว้ยโอ้กูกัดแล้วน่ะ โลเป็นโคตรไร้ประโยชน์อ่ะ ไร้ประโยชน์แบบจัดๆเลยอ่ะ โย่ว่าไงทุกคน นี่ว่าถ้ำปะ ชุบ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 หลบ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  แบบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ตรงนี้พื้นที่โล่งมากฮะ มันก็เหมาะกับการสร้างบ้านกว่าจริงๆอ่ะ นี่ก็ไบโอมใหม่แล้วใช่ปะ ถ้ำ โคตรถ้ำ กากสุดเลยมั้งเนี่ยแม่มดเนี่ย โย่ เฮ้ยแม่นยังเหรอ แม่นเหรอ แม่นเหรอแม่นเหรอแม่นเหรอไอ้นาง แม่นเหรอแม่นเหรอ โอ้โหแต่มันตีมันมากฮะ ตีมันมากโอ้โหกูว่ากูวิ่งออกมาไกลแล้วเนอะ มันตีไกลมากมันตีมันมากไม่ใช่ตีไกล อืม อุ้ยเกือบแล้วกูกูเกือบไปหวานแล้ว มา มาตีน้อง วิจะตาย ดาบก็จะพัง อย่าอย่าขอร้องอย่าหมาหมู ไอ้เชี่ยเตี้ยไอ้เชี่ยเตี้ย เชี่ยเตี้ยเชี่ยเตี้ย ขออนุญาต ครับดาบขึ้นมา อีกสักอัน ดาบสำรองของผม อ่าทิ้ง ทิ้ง โอเค ดินนี่ ทิ้ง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  อืมทิ้ง ทิ้งไป ดินเก็บไว้ก่อนก็ได้ ปั๊บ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  ประครับเก็บไปครับผมก็เผื่อไว้ก่อน ขี้เกียจ คราฟใหม่ อย่านะ โหแม่มึง โอ้สูงจังเอ้า แล้วค่อยขุดโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ยเครียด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  จ๊ะเอ๋ บันเทิงดีว่ะ อี พี นี้ไม่บันเทิงดีว่ะ ไม่หลับไม่นอน ขออนุญาตขุดนะครับทาน เสียงสเกเลตันใกล้มากอ่ะ ใกล้เกินไปปะเนี่ย มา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  กูได้ของเยอะไม่ได้การลงเหมืองครั้งเนี้ย เยอะอยู่เยอะอยู่ฐานนะเยอะอยู่ โอ้โห ขุดได้แต่ถ่านกับเหล็กเนี่ย เหล็กได้กี่ก้อนวะ สิบแปดก้อนเองอะเฮ้ยแต่ว่าเยอะนะ ถือว่าแร่แม่งได้เยอะกว่าพวกจาว่าเลยอะ เออลงไปในเหมืองคือแน่ๆมึงต้องเจอถ่านอะ อย่างน้อยก็ไม่มือเปล่ากับบ้าน แต่จาว่าแม่งบางคำไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเลยอะบางครั้งถ่านยังไม่มีอะ โอ้ลันทดชิบหาย โอเคครับ เราจะต้องหาทางลงไปกัน โอ้ยเสียงซอมบี้เด็กไอ้บ้า มีโล่แล้วจะอุ่นใจไหมนะ กูไม่อุ่นใจแม้แต่นิดเดียวเลยโล่เนี่ย ค่อยๆขุดแล้วกันนะ เพราะว่ามันทำลงบันไดยากอยู่ อย่าดิ อย่ารีบดิ รีบหรอ เชียเตี้ยเชียเตี้ย เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน monster เยอะจังวะ อุ๊ยจะตีกูถึงอีก กูเยอะจังเงา ไม่ไปผุดไม่ไปเกิดมั้งเอ้ย เหี้ยซอมบี้โอ้ ตีมัน ซอมบี้จิ๋วตีมัน ตีมันตีมันโอ้เยอะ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  เฮ้ยผมปรับ normal นะเนี่ย นี่กูปรับ normal นะเนี่ย มึงเยอะเกิน กูไม่รู้จะไปซ่อนตรงไหนเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมากันเป็นหมู่คณะ เสียงกูหลงเลยนะ แล้วกูปรับมุมมองกว้างด้วยไง มันทำให้กะระยะไม่ค่อยถูก ยิงโดน โดน ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า เสียงฟ้าผ่าโคตรดังเลย เดี๋ยวดิ ตุ่ม <laughs> โดนไป โดนไป โอเคครับ เอาชีวิตรอดจากไอ้พวกสตรีนนี่ได้ก่อน มึงก็น้อ โอ้ โอ้ เกิดห่าอะไรกันนักหนาวะ ตู้มแล้วตู้มอีกเนี่ยไอ้สัตว์ อย่านะ อย่านะ เออ อืม โดนดิ ทำไมฟ้าผ่า เฮียฟ้าจะลงโทษมึง ขอให้ฟ้าลงโทษมึงอย่างหนัก ระเบิดนะ โอ้ย สัตว์ อย่าเพิ่งว่าผม ฟ้าผ่าบ่อยยังวะ ฟ้าผ่าบ่อยกูน ผ่าทำไมอะ ใครทำอะไรผิดปะเนี่ย กูตกใจเอาดี มันบ่อยเกินนะพี่สังเกตอะ มีคนคราฟสายรถฟ้าเหรอ monster ใหม่ที่ผมไม่รู้เรื่องเหรอ โดน โดน มาดิน้อง มาดิ มาดิน้อง อืม มาดิน้อง โอ้โห แร่กูไม่ได้ขุดแล้วมั้งไอ้เหี้ย กูฆ่าแต่มอนเนี่ย โอ้ ไอ้ห่า คิดถูกจริงๆที่พวกฟาร์มพวกอาหารก่อน ถ้ากูไม่ฟาร์มอาหารนะกูตายไปแล้วเนี่ย มึงยังไม่หมดอีกเออท็อตกูสิหมดแล้ว ดาบกูสิพังอีกอันแล้ว เฮ้ยน้อ ไอ้เหี้ยขยันมากันจังเอ้า โอ้โหกูได้ยินเสียงสกิได้ยินเสียง skeleton อีกแล้ว โอ้ยเจริญวะกูเนี่ย โอ้ มันผ่าอะไรกันนักหนาวะ กูตกใจไม่ได้มองตาพี่นะ พี่อย่ามาหาผมนะพี่ แม่งจะเล่นกูอ่ะ มันจะเล่นกูแล้ว กูขึ้นมาขุดเนี่ย บล็อกเนี่ย แม่งจะเล่นกู ใจเย็นดิพี่เบาเฮ้อ โอ้ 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 พี่เพื่อนพี่ตีผมเนี่ย โอ้ ทำใหญ่จริง เออ ไอ้เหี้ยกูจะได้มีแบบ เวลาขุด ไอ้บ้าเอ้ย แร่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ แต่ monster มึงเยอะมากเลยนะ เล่นเอาซักกูแบบ เหนื่อยอ่ะ ของที่กูพกมานี่หายหมดเลยอ่ะ จริง เนื้อกูหายหมดเลยอ่ะ คุ้มค่าไหมกับการมาขุดเนี่ยในเมืองเฮียเนี่ย ไอ้บ้า โอ้ได้ยินเสียง skeleton มาอีกแล้ว มันเกิดอะไรกันนักหนาวะ เฮ้ย ขยันผ่าจังเลย ผ่าบ่อยเหลือเกินเนี่ยฟ้าผ่าเนี่ย เออซุดเป็นไร พญาซุดเป็นอะไร ท่านซุด มึงผ่าอะไรเนี่ย มึงจะผ่ากูใช่ไหม เออ ไอ้เหี้ยผมมาทีกูตกใจนะเว้ย ไอ้บ้า โอ้ยเสียงเกยใต้นะ มึงจะโผล่มาอะไรนักหนาวะ แม่งมันน่ารำคาญนะเอาดี bedrock แม่งน่ารำคาญจังวะ monster เกิดแบบน่ารำคาญแบบน่ารำคาญโคตรๆอ่ะ ไป ขุดต่อขุดต่อ ส่วนใหญ่มันก็ถ่านอย่างเดียวเลยวะ ถ่านครับขอถ่านหน่อยครับขอถ่านหน่อยครับ ผมเห็นอะไรมุมที่มุม Enderman เหรอ น่าจะ Enderman นะ ใช่ไหม ไม่เห็นใครแหละ เกมผีไหมเนี่ย โอ้โหพูดถึงผีเสียงบิ้วมาเลย ไม่ต้องบิ้วกูเล่น Minecraft ผีมาก่อน น่ากลัวกว่านี้เยอะ นี่แค่เสียงทำอะไรกูไม่ได้ อืมเชี่ยมีน้ำ แค่เสียงทำอะไรกูไม่ได้ดอกนะจริง กูไปเล่นมอดผีมาแล้วทุกคน ผมว่ามันควรแบ่งเป็นสอง part แล้วนะ อีก part หนึ่งเดี๋ยวมันลงต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอขุดแร่ไปสักนิดนึงก่อนนะจ๊ะ อี พี นี้แม่งแบบ กว่ากูจะเจอถ้ำและกว่ากูจะได้ขุดแร่ต่างๆ อีบ้า กูต้องเจออะไรมั้งเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละเด้เนี่ย โอเค ถือว่าเป็นการหาถ้ำที่โคตรใหญ่นะครับผม อี พี นี้มันถึงเวลาแล้วอ่ะ เออ ประมาณนี้แหละ มันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวก็มาต่อกัน อี พี หน้าเนาะ มาขอขุดถ่านกองนี้ก่อน เดี๋ยวมาปิดคลิปกันเลยนะครับผม เหี้ยแม่งกว่า กว่ากูจะได้ขุดถ่าน โอ้ กว่ากูจะได้ขุดแร่กูต้องสู้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น จนแบบ กู กูหมดกำลังใจ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะชิบหาย โอ้ ซอมบี้รอกระทืบกูอยู่ด้านบนน่ะ ซอมบี้แม่งรอกระทืบกูอยู่ด้านบน ลงมาจริงแน่จริงมึงก็ลงมาดิ ก็จริงๆมึงก็ลงมาดิสัตว์ อย่าให้ อย่าให้ อย่ารอกู อย่ารอกูไปเปิด ถ้ากูไปเปิดนะ มึงตาย มึงตายยกโคตรเลยนะเว้ย เอาดี ถ้ากูรอกูนะ กูจะล้าง ล้างบังตลอดซอมบี้เลย อ่ะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรากันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม เรามาลงต่อ part หน้าเนาะ อืม มาลงต่อกัน part หน้า part นี้แม่งมันแล้ว มันแล้วนะ มึงลงมา มึงไม่ต้องลง ให้ซอมบี้ลงมาอย่างเดียวพอ มึงไม่ต้องลงมา ไปแล้ว บ๊ายบาย บุยบุย